สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พี่เราก็จะมาอ่านคลิป
ใช่ครับมาคลิป Among Us โอ
เฮ้ยพี่ผมเป็น
้ย
impostor ครับ
ตายเกตเราน่าจะอยู่คนละห้องกันตั้งแต่แรก
ผมมา นะครับพี่ผมไม่เป็น impostor ผมไม่รู้ว่าผม
ไม่ได้เป็น impostor บ่อยมากตอนดูตอนนี้
ตอนนี้ผมเป็น
โอ้โห emergency เร็วจังเนาะ
emergency เลยจังโหวตไอแดงเลย
ทำเพื่อ
เบื่อเนี่ยเบื่อ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะตอแหลไปนะครับ เราก็จะตอแหลเยอะๆ Red kinda
ไคด้า
sus
เดไคด้า
<laughs> หลายครั้งละ
yellow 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 เขียนไว้นะครับ
ใช่แล้วก็
YELLOW
What the
yellow
แล้วก็หัวร้อนบ่อยแล้วนะเนี่ย
So Who
เราไม่เข้าใจคำที่เขาพูดอะโอมาโกทูรูเนี่ย
โอมา โก
Ago is
ไหนอะโอมาโกทูรู
Enzo emergency Red because he is calling me for no reason ใช่ I agree
เนี่ย ผมกำลังทำอะไรบ้างเนี่ย
with white.
เนี่ยก็ใครเป็นบ้างอะ
I agree with white.
โอมาโกโท
เออ นี่ โอทำไม นั่นนะนะ นั่นนะนะ No one was ejected เสมอนะสิ
เอ้า
ตรีศูนย์
ก็แค่กำลังอัดคลิปอยู่อะ
เข้าท่อ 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 ไม่ออกมา ไม่มีอะไรทำอะครับ แค่มุดท่อ
คือหมดท่อเลย
ตอบไปสิว่า I was at the ท่อระบายน้ำ แล้วก็ ตืดตืดตืดโอ้ไม่นะ ไฟดับเหรอ ทำทัดไฟดับดีกว่า เย้ทำ อ๋อ
ทำไม
นี่นี่เอง เพราะว่า นะ ตอนแรกที่เราโหวตกันนะเนาะ ก็มีคนออกไปต้อง3คนนี่
Are you sure about that move?
ก็เยอะ โอ้ แล้วเราก็กลับมาในเกมนี้
เล่นทำ โอ้ยแล้ว
โซฮู โซฮูตลอดเลยนี่ก็คือโซฮู ไม่มีใครกลับมานอกจากโซฮูกับเกม งั้นเราก็จะเก็บภาพเป็นที่ระลึกอีกครั้ง เก็ตโซฮูเกม ติดกันอย่างนี้ ติดกันตรงนี้เลย มายืนติดกันตรงนี้
นี่คืออันนี้
เก็ต เขาก็มองไม่เห็นสิเกต แล้ว เก็ตเดินขึ้นมา ทำไมพี่เห็นแดงแค่ที่สีเหลืองๆทำไมพี่เห็นตัวแอดแวนสีเขียว แบบมีใบไม้ขึ้นหัวด้วย โอ้ตาย แล้วก็เนาะ น้องเพีย น่าสงสาร
แดดเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นคนอื่น มีความสุขมาก โอเคเรากลับมาแล้ว ทำไม โซฮู your doctor โซฮู stop โซฮู stop เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ไม่ดีเลยไม่ดีเลยไม่ดีเลย
เอาละครับตอนนี้เข้าเกมแล้วแหละ
ไม่ดีแล้ว
เข้าเกมแล้ว
อ๋อ หนู
Crewmate ตลอด
ผมไม่เคยมีนิมมอเตอร์เลยผมมีคิวเมตตลอด
พี่อยู่กับเกมส์พี่ก็รู้สึก safe
อยู่กับเกมเลยอยู่กับเกม
push เคเมตาปาชเคเมตา push push เคเมตาปาช ไม่รู้แหละ ร้องเพลงไปหรือเล่นไปเดี๋ยวรู้สึกว่าล้างไม่ดี
คุณครูไม่รู้ว่า
เดี๋ยวร้องไปเล่นไปได้เมียแก่
ขอเกมนะ
เพื่อ เปล่า <laughs> แม่พูดถึงอะไร แล้วก็ทำ quest นี้ไป ลืมไป quest นี้ไม่มี progress โอ้ตายเห็น ไอด้วย มีคนชื่อ Dad your doctor ด้วย เสียใจ วัน
อยากกินแบบนี้
มีเกม เบไม้เกม
อ๋องั้นขอเอา The Sky
โพลัสดีกว่าเกตพี่ว่าโพลัส
โครัสก็ได้
ไม่งั้นก็มิล่าเฮดดี พี่ชอบทั้งมิล่าเฮดดีกับโพลัสเลย
น้องชอบมิลาเฮดดีอย่างเดียว
หา
ชีวิต เจอแล้ว
มิล่าเฮดดี
คือมาก
ชื่อว่า AOCCGF
อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว ทำไมเร็วอ่ะ
แล้วรู้ไหม ทำไมมันถึงตั้งชื่อน้อย
นี่คือใครอะเซิร์ฟของวัน หรือว่าเซิร์ฟของสยาง
พูม่าพูม่า แดงอ่ะสีแดง
นะ
มันไม่ชอบสีแดงเลย
นี่มันคนละแดงกันละเกต โอ้เกตก็อคติกับสีแดงเกินไป Imposter
สีแดง impostor กับสีม่วง
โอเค
ไอซาลาบา
สตาร์ทเลยแหละตอนนี้
ไม่
คนอีกคนก็เข้ามาไง สตาร์ทใน3 2 1 แล้วก็บึ้ม
ไหน
เข้าเกมไปละ หวังว่าจะไม่มีใครออก เพราะเขาไม่ใช่ imposter นะ
เอ้า
โอเค ใช่ หวังว่าจะไม่มีใครออกก็ imposter
เหรอ
อยู่คุณเดนอสิ ทำไม
ตอนนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ
ฆ่าพี่เถอะ กาลิซ่า โอ้โห ก็เกือบจะ report ละ
งั้น report ก่อน เยี่ยม
At Medbay
ทำไม ลืมเลย ไม่เนียนเนี่ย
I was with green. I was with green.
We not an imposter.
อันนี้เรากำลังเขียนว่าเรากำลังอยู่กับสีเขียว
Not me.
I see he kills. I see kills.
อ้าว กับเพื่อนครับเนี่ย Not me, not me. So.
Not me. Some say be loved by some. โห
Oh, green.
น้องเราฆ่าเห็นเต็มตา
<laughs> อย่า นะ
I saw him with my two eyes. เราเห็นเขาเต็มตา แล้วจากนั้นมันก็
ตายแล้ว
เสมอกัน
บ้าบ้าบ้า
เสมอ
บ้าบ้าบ้า
ตาย ที่บอกเลยว่าตายแน่ๆ ตาย ยังไงก็ตายตาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตาย ดูที่เธอ กลับขึ้นมาตรงนี้ ออกซิเจนน่ะเหรอ
416
74337
77เฮ้ย เฮ้ย report report
โอเค เห็นใครอะ
นั่นเห็นสีม่วงค่ะ
โอเค
His kill
I think
is
he self
อะไร
reported again. เราคิดว่าเขา report ตัวเองอีกแล้ว เพราะเราพยายามจะ
มัม
เตะน้องออกไปให้ได้
มัม
Mama mom self report
คิว
He lives up to her จำวิดีโอนี้ได้เลย
อยากคำโย
โอ้โห
เดี๋ยวผู้สาว report ศพ
หนึ่ง one was an imposter
วันนี้บัสเตอร์ วันว่ากันนี้บัสเตอร์วันนี้บัสเตอร์
โอ้
เนื้อขอใช้แล้วกัน เราจะไม่ช่วยใครอีกแล้วอาสาระบ้าอาหมาบ้าแววอาหมาบ้าบอ
37975 I knew it.
บาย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 
I knew it.
เออ Legendary Legend อย่านะ
Yay. ช่วยคุยกับพี่หน่อยสิ เสียใจจัง ดูสิ เขาโหวตคนที่ฆ่าเราออกไปแล้ว Legend Puppy Zero Imposter Remain เราชนะ
ครับ
แล้วเราคิดว่าอยากเล่นซ่อนหาอันนี้ด้วย
บายบาย
ฟังหรอก
บายบาย
เรามาถ่ายด้วยกันนะเจ๊เนี่ย นี่
ใครอ่ะใครเป็น
เกสเพิ่งเริ่มเข้ามาเนี่ยก็จะบอกใครเป็น
บ้า
เราเริ่มชินกับความเร็วแล้ว
น้ำตาลหรือ
โอเค
OMG เลย
ตอนนี้ OGM เราลืมเปิดนะสิ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครเป็น imposter นี่ พวกเราเห็นคนแย่คนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
OGM was the imposter
เด้อ
Zero imposter remains และพวกเราก็ชนะ และวันนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ เพราะว่าเรากำลังจะนอน นอนเร็วๆก็ดี บายทุกคน